สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มาดูนะครับนกของ มกทายกวัดนะครับผมเพิ่งมาจากวัดสดๆร้อนๆนะครับ บอกว่าอาจารย์นกผมก็ไข่แล้วเป็นที่เรียบร้อยไปอย่างนั้นนะครับก็เลย มาดูเพื่อเป็นความอิจฉา <laughs> นะครับ ของเซียนสิทธิ์นะครับที่เข้าคู่นกไว้เมื่อกี้ก็แอบดูแล้วล่ะเซียนเมื่อกี้นี่
ครับผม
นะครับนกมันไซขนกันโอ้นะครับตัวผู้ตัวเมีย นะครับไซขนให้กันอย่าง นั่นเนาะเรียบง่ายนะครับ ของผมไม่รู้ว่าจะเข้าตอนไหนนะครับผมก็ว่าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงนะไอ้คู่นี้ เข้ากันยังไงนี่ได้เทียบได้อะไรไหมเซียน
คู่นี้ไม่ได้เทียบครับคู่แรกเทียบมันตีตัวเมียครับ
อะ
เอาตัวแรก
คู่แรกเทียบ
คู่แรกตัวเมียตัวแรกเอาเทียบ เอาใส่ปุ๊บมันก็ตีครับ
อ๋อ คือหมายถึงว่าเอาเข้าคู่ไอ้กันแล้วรอบนึงแล้ว
ครับเอา
เอาอะไรเอาตัวเมียเมียป่าร้อยใช่ไหม
เมียป่าร้อยครับมาใส่
เมียป่าร้อยตัวผู้ล่ะตัวผู้เป็นลูก
ตัวลูกผสม
อ๋อตัวผู้เป็นลูกผสม
ครับ
แล้วทีนี้ตัวแรกเป็นไงเอาเข้าปุ๊บนี่เป็นไง
มันตีครับมันตีได้2-3 วันมันก็ตี
แล้วเข้าวันแรกตีไหมตัว
ไม่ตีครับยังไม่ตี
อ๋อยังไม่ตี
ครับ
พอผ่านไปประมาณสัก
2-3 วันเนี่ยครับ
2-3 วันเห็นเลยใช่ไหมครับบินไล่ตีเลยใช่ไหม
ครับมันไล่ตีเลย
พังไหมนกตัวเมียตรงนั้นเป็นไง
พังเลยครับขนหลังไม่มีเลยเหรอครับ
โอ้คนหลังไม่มีเลย
ครับ
ก็เลยเอาออก
เอาออกปล่อยครับ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยตัวเมีย
<laughs> แล้วทีนี้ก็เลยหาตัวเมียมาใหม่อีกใช่ไหมนี่แสดงว่าตัวนี้ตัวใหม่เลย
ครับ ครับ ตัวใหม่ครับ
อ๋อ
ตัวสองตัวเมีย
ได้เทียบไหมตัวนี้ได้เทียบไหมเซียน
ไม่ได้เทียบครับตัวนี้เอามาจากพ่อบัตรเข้ามา
โอ้มาจากพ่อบัตร
ครับผม
โอ้พ่อบัตรเซียนนกตัวเมียเนาะ
เสียนนกเมียตัวเมียครับ
ส่วนเซียนนกตัวเมียทีนี้เอาเข้ายัดเข้าเลยซื้อมาปุ๊บ เอาเข้าเลยเอ้าไม่ตีกันไหมทีนี้
ครับผม ไม่ครับตัวนี้เข้าคู่เลยครับ
เอา ตัวโอ้พูดง่ายว่าตัวจะเข้าก็เข้าง่ายแบบคือแบบนี้เลย
ครับ ครับตัวจะไม่เข้ามันก็ไม่เข้า
ตัวก็จะไม่เข้าก็ตีกันอย่างนั้น
ครับตี
แล้วทีนี้อย่างเช่นนกอ่างผมนี่ มันไล่กันเนี่ยเซียนศิษย์บอกว่าแนะนำยังไงนะแนะนำให้
เอาหาตัวเมียตัวอื่นครับตัวที่พร้อมผสมครับ
เอาตัวเมียตัวอื่น
ครับ
คือเพื่อไงว่าเอาจับใส่เลยก็ได้ใช่ไหม
จับครับของผมจับใส่เลยมันก็เข้าเลย
เอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะทีนี้เนาะจะได้ ลอง นั่นดูก่อนนะครับทีนี้ไข่ได้ยังเซียนไข่ได้ยังเนี่ย
ไข่แล้วครับ
ไข่กี่ฟองแล้วนี่
ไม่ ใช่สองฟองหรอก
2 ฟอง มันมีปัญหาไหมเซียนที่ว่าพอมันไข่แล้วมันกกเอาไหมอะไรยังไงมีปัญหาตรงนี้ไหม
มันมีปัญหาแต่ไข่ยังไม่ติดเชื้อครับ
ไข่ไม่ติดเชื้อ
ครับเพราะว่ามันเพิ่งเอาเข้ากัน
อ๋อมีปัญหาคือไข่ไม่ติดเชื้อ
ครับ
ไข่กี่ชุดแล้วนี่
อันนี้ชุดสองครับ
อันนี้เป็นชุดที่2
ครับ
ชุดแรกก็คือ
เน่าครับ
เน่า
เน่า
อ๋อชุดที่2กำลังออกมาแล้วตอนนี้
กำลังครับกำลังดูว่าจะเน่าหรือไม่เน่า
ก็คือไม่มีมือปืน
ไม่ครับไม่
ให้แม่มันกกเอาเลย ฟักเอาเลย
แม่ครับ ฟักเอาเลยครับมันฟักเอาเลยครับ
อ๋อแสดงว่าไข่ผึ้งชุดที่2ตอนนี้
ครับผม
ชุดแรกก็ยังไม่ได้ลูกนะเพราะว่ามันไม่มีน้ำเชื้อ เนาะพอชุดที่2นี่ก็ไข่แล้วมันเริ่มกกหรือยังเซียน
ครับ มันเริ่มมันกกแล้วครับ
เอาเมื่อกี้แอบดูก็เห็นแต่มันออกมาข้างนอกมาไซขนให้กัน ก็เลยอิจฉานะครับเข้าได้ง่ายจังของผมไม่เข้ายากนะครับเอ้าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปดูได้ไหมนี่
ได้ครับได้ครับ
มันจะไม่จิกไข่นะ
ไม่ครับนกมันเคยอยู่กับคนมันไม่เป็นไรครับ
อ๋อโอเคโอเค
ไม่เหมือนนกป่า
โอเคครับเดี๋ยวไปดูนะครับไปดูครับเดี๋ยวไปขึ้นไปดูกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะครับ เอ้าเซียน ทำไมไข่หลายฟองยังเซียน
โอ้นี่มันกำลังจะฟัก
<laughs> 6 ใบ
ครับ
โอ้ไข่ไก่ไข่ไก่เนาะโอ้ยนึกว่าไข่นกนะครับ
โอ้ถ้าไข่นกเท่านี้ก็ตัวเท่าไก่แล้ว
อ่ะ <laughs> ครับนี่นะครับผมขึ้นมาแล้วเมื่อกี้นะครับจูจีดูดีกันนะครับคู่นี้ นะครับก็ดูกรงก็เป็นกรงเหล็ก นะครับกรงเหล็กธรรมดาก็ไม่ได้กว้างนะครับน่าจะประมาณ30-40 เซนนี่เนาะเซียนเนาะ
ครับ
น่าจะประมาณนี้นะครับ ใน กรงเพาะนะครับก็ให้อาหาร นะครับนี่แหละน้ำจะหมดแล้วนะเซียนนะ
น้ำมันมี ไม่ใช่จะหมด
เดี๋ยวก็ค่อยเติมนะครับนี่เข้าไปใกล้ได้อยู่เนาะ เอาก็ต้องเป็นเราก็ต้องระวังครับผม นะครับไปดูไข่หน่อยเอ้า เซียนไข่ แตกหนึ่งใบแล้วเซียน ไม่ได้ใช่แตกมีลูกนะมันแตก
มันน้ำเชื้อมันยังไม่นั่นครับมันก็ทำแตกไป
เหลืออีกใบหนึ่ง
ครับ
นะครับพี่น้อง นี่ครับแตกไปแล้วอันหนึงครับพี่น้องเหลืออันหนึงเหลือใบหนึ่ง นะครับโอ้
ชุดสามนู่นแหละครับมันก็จะได้
ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันว่า ยังไงนะครับ จะจิกหรือว่าจะเหยียบหรือยังไงนะครับส่วน ตัวเมียของเซียนศิษย์นี่เป็นป่าร้อยนะครับพี่น้อง ตัวผู้นี้เป็นลูก ผสมนะครับลูกผสม นะครับโอ้ยตัวจะเข้าง่ายก็ง่าย นะครับตัวจะเข้ายากก็ นั่นเลยใช่ไหมเซียนตีอย่างเดียวเลยใช่ไหมเซียน
ครับผม
โอ้นะครับ นี่นะครับพี่น้องครับ ก็มาดูครับกรงก็ ไม่ได้กว้างนะครับแต่ว่าแขวนไว้ที่สูงหน่อยเนาะเซียนเนาะ
ครับผมมันก็ไม่ใกล้คน ถ้าอยู่ใกล้คนมันก็จะไม่ไข่
ครับที่สูงหน่อยนะครับบรรยากาศก็ โดยรอบเราก็มีต้นไม้มีอะไรนะครับก็ จำลองนะครับจำลองได้ดี นะครับเพราะว่าอย่างเช่นผมเพาะนะครับลงคลิปไปก็มีหลายท่านนะครับบอกว่าบรรยากาศมันไม่ได้บ้าง นะครับมีแมวเยอะบ้างนะครับเพราะว่าบ้านผมนี่แมวมันเยอะ นะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่ก่อกวนนะครับให้นกนั้น อาจจะ เข้าคู่ยากด้วยนะครับไม่อยากเข้าคู่อย่างเงี้ยนะครับหรือเข้าคู่แล้วอาจจะมีปัญหานะครับในการ ไข่นะครับอะไรประมาณนี้ นะครับก็ต้อง นะครับเดี๋ยวจะค่อยหาวิธีปรับเปลี่ยนไป นะครับผมสำหรับ มาดูครับผมเซียนศิษย์ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จแล้วล่ะครับผม ตอนนี้ 99% แล้วล่ะเต็มร้อยอีกเปอร์เซ็นต์เดียวก็คือมันเป็นตัวเนาะเซียนเนาะให้มันเป็นตัวก็คือจบแล้ว
ครับผมแล้วก็เป็นครับ
นะครับได้ลูกออกมาก็ เต็มร้อยแล้วแต่ว่า 99% แล้ว นะครับนี่นะครับก็มาศึกษา นะครับต่อไปอีกนะครับว่าจะเป็นยังไงศึกษาได้หลายวิธีครับพี่น้องนะก็ถือว่ามาร่วมกันศึกษาสำหรับคนที่กำลังจะเพาะนะครับนก วิธีการต่างๆนะครับก็ต้องมาศึกษาผมก็ถือว่าเป็นมือใหม่นะครับในการเพาะนกในการคัดนก หรือเข้าคู่นกเนี่ยนะครับผมถือว่ายุคก็ยากอยู่เหมือนกันตัวยากก็ยากเนาะง่ายตัวจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากเนาะเซียนเนาะ
แต่บางตัวมันเข้ามันไข่ชุดแรกปั๊บมันก็ได้เลยครับ บางตัว ไอ้หลิวเนี่ยก็ได้ชุดแรกเลย
ครับนั่นแหละคือ มันบอกไม่ถูกเนาะแต่คือแต่ละคู่มันจะเข้ากันยังไงอะไรยังไง นะครับเอาละพี่น้องครับก็ประมาณนี้นะครับก็ต้องมา ดูอย่างนี้แหละครับผมแต่แอบอิจฉาเซียนศิษย์นิดๆนะครับผมว่าเข้าคู่กันแล้วได้คู่ไข่แล้วอย่างเงี้ยนะครับเอาละพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับผมกับมกทายกวัดครับผมสวัสดีครับเข้าวัดใช่ไหมต่อไปเข้าวัดใช่ไหม
สวัสดีครับ เข้าวัดครับเข้าวัดไปตัดหญ้า
<laughs>